สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้มาต่อกันนะคะ เราจะ เดินไปกินอาหารเช้าที่เฉวงรีเจ้นท์บีชรีสอร์ทแอนด์สปาเกาะสมุยค่ะ เดินผ่าน นี่เป็นสระ สระใหญ่นะคะลึกสองเมตร ตรงนั้นก็จะเป็นที่กินข้าวเป็นร้านอาหารของ โรงแรม บรรยากาศร่มรื่นสวยงามมากเลยค่ะ เดินอ้อมตรงนี้อ้อม ไปเดินอ้อม เห็นทะเลแล้ว เมื่อวานมาถึงตอน หกโมงกว่าแล้วค่ะ เกือบจะทุ่มก็เลยมืด ไม่ค่อยเห็นอะไร ดู ชมบรรยากาศริมทะเลก่อนนะคะก่อนที่เราจะพาไปกินอาหารเช้า น้ำทะเลสมุย สะอาดสวยงามหาดทรายละเอียดค่ะ ยังมีความ ยังมีความเป็นธรรมชาติร่มรื่น ต้นมะพร้าวคู่กับเกาะสมุย ดูท้องฟ้าวันนี้ค่ะ ฟ้าสวยกับน้ำทะเลสีฟ้า สีฟ้าไปทั้งหมดเลย ทั้งทะเลทั้งท้องฟ้า เดี๋ยวพาไป กินอาหารเช้าก่อน ชมทะเล ห้องอาหารชมทะเล ใส่แมส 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 คือเออไม่ได้ เดี๋ยวใส่แมสก่อนนะคะเข้าไปร้านอาหารลุกเข้าไปก่อน ใส่ให้หน่อย ใส่ให้หน่อยเนี่ย
อะไรอ่ะ
ใส่ มือข้างเดียว เข้าไปก่อนเลย ไปห้องอาหารนะใส่สวมแมสก่อน ตรงไหนคะตรงไอ อาหารเช้าอะค่ะ
ครับตรงนี้เลยครับผมแล้วตรงนั้นเป็นลายบุฟเฟ่ต์นะครับส่วนตัวนี้ก็ที่นั่งเลือกได้บนกับข้างล่าง
ตรงนี้ อ๋อ แบบบุฟเฟ่ตรงนั้น
ตรงนี้
ค่ะ
ขออนุญาตถามเบอร์ห้องหน่อยครับผม
ห้อง หนึ่งแปดหก
หนึ่งแปดหกนะครับรับกาแฟเลยไหมครับกาแฟชา
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาก็ได้หรือว่าไง
ได้
อะไรคะ
กาแฟชาเอาไหม
แมนบอกว่าไง
เอาสาม ว่าเดี๋ยวค่อยมาเอา นี่ค่ะ
มาปักได้เลยเหรอ
จ้ะ เข้าไปเลยหาที่นั่ง จานอยู่ตรงนี้นะลูก อืม ใช่ใช่ ต้องเปิดดูอันนี้เป็นเนี่ย chicken sausage ไส้กรอกไก่เห็นไหมเนี่ย แฮมอันนี้เป็นแบบ อันนี้เป็นโบเรตวอลเกเชเบอร์ ผักต้ม ผักต้มนะคะ อ๋อ ขอความร่วมมือแขกผู้มีเกียรติใส่หน้ากากและถุงมือทุกครั้ง มีถุงมือด้วย นี้เป็นสำหรับ ขนมปังแผ่น อันนี้เป็นเตาอุ่นครัวซอง เป็นขนมปังเป็นแยม แยมขนมปัง แยม อ๋อ โหอันนี้เป็น อาหารเช้า หรูมาก ก็เป็นชีสเป็น ช่วงนี้น่าจะเป็นอิสลัด สลัด น้ำสลัดฝรั่งเศส ชิป มีชิป สลัดชีสแล้วก็น้ำสลัด Thousand Island อิตาเลียนสลัดอิตาเลียน อันนี้จะเป็นสลัด เป็นโกโก้คั้น น้ำนมจืด น้ำเย็น น้ำสับปะรดน้ำส้ม น่าดื่มมาก เห็นไหมแก้วสะอาดสะอ้าน นี่จะเป็นโซนสลัด มีผลไม้ มีแตงโมสับปะรดมะละกอแคนตาลูป นั่นจะเป็นสิ่ง Egg Station เป็นไข่ ไข่ทั้งหลายใช่ไหม นี่ เป็นไข่ไข่ลวกไข่ต้ม ซาลาเปา โอ้ซาลาเปา ใส่ถุงมือ ขนมจีบกุ้งก็น่าทานจังเลย โอ้น่าทานจังเลย นี่เป็นอะไรคะเนี่ยข้าวต้มไก่ เช้าเช้านะข้าวต้มไก่ เครื่องปรุง ข้าวต้มมีพร้อมสับ น่าทานมากค่ะ เดี๋ยวเรามาตักทานกันเลย นี่มันเป็นอะไรเนี่ย ถั่วอบซอสมะเขือเทศซุปมิโซะ เอ็กซ์สเตชัน โอเค นี่ก็เป็น เดี๋ยวก็ไปตักทานกันเลย นั่งโต๊ะไหน
นี่หนูเอาน้ำมา
อ๋อโอเค เดี๋ยวก็ไปตัก ทานกันเลยเนาะ ทะเลเหรอ สวย ไกลไป โต๊ะนั่งทาน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรากลับมาพบ กันใหม่ในคลิปหน้า พาชมทะเลสวยๆ บรรยากาศ สุดยอดเลยค่ะ ที่เกาะสมุย ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ